สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับพบกันกับผมในภาคกลางวันแบบนี้แน่นอนนะครับว่าโผล่มาเร็วแสดงว่าคืนนี้จะต้องเจอกันในคลิปที่สองอย่างแน่นอนเดี๋ยวค่อยติดตามกันไปนะทุกคนสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP กลับมาแล้วนะฮะมิซาโน่ที่เก่าที่เดิมผมโพสต์โปรแกรมเอาไว้ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ปักหมุดกันไว้ตรงนั้น และก็ใน YouTube ตรงนี้ผมโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนเพื่อนๆสามารถที่จะไปแคปหน้าจอไปส่งต่อบอกกล่าวไปยังคอเดียวกันได้นะฮะ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก สัปดาห์นี้ยังไม่ถ่ายนะครับช่องทางไหนถ่ายบ้างรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในโพสต์อ่านกันให้ละเอียดกันเลยเนาะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตามต่อความคืบหน้านะครับของไอ้เจ้าอุปกรณ์วิทยุสื่อสารที่เขาจะใส่ไปไว้ในหมวกกันน็อกของนักแข่งก็จะได้คุยได้อะไรกันต่างๆนานานะครับที่มันมีข่าวมาก่อนหน้านี้นะฮะว่ามันจะเป็นประโยชน์แบบนั้นแบบนี้หรือใส่ไปแล้วมันจะดีไม่ดีอย่างไรซึ่งเราเคยคุยกันไปน่าจะประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะผมได้นำเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมาเล่าแล้วดูเหมือนว่าความคิดเห็นเนี่ย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพวกเรานะเหมือนไปในทิศทางเดียวกันนะฮะว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับมันจะเสียสมาธินักแข่งมันจะเกิดอันตรายอะไรต่างๆเราก็ให้เหตุผลของแต่ละท่านนะครับแลกเปลี่ยนกันไปเนี่ยแต่นะครับ มีความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เขามีความพยายามจะนำมาใช้ให้ได้ละแม้ว่านักแข่งโดยส่วนมากเนี่ยจะต่อต้านฮะ ตามจริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะเจ้าวิทยุเนี่ยคือเขาใช้เวลาในการรวบรวมเก็บข้อมูลอยู่เนี่ยสามปีครับ สามปีเขาก็จะทยอยนะคือเขาไม่ได้ว่าหนึ่งสนามเนี่ยเอาไปทดสอบทดลองเนี่ยพร้อมกันเลยนักแข่งทั้งหมดยี่สิบกว่าคนไม่ใช่ครับ อ่าก็จะบางสนามอาจจะเป็นให้สามคนนี้สี่คนนี้ก่อนอ่ะสนามต่อไปอาจจะเป็น ห้าหก คนนี้ไปจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆฮะในระยะเวลาสามปีเนี่ยนะครับอย่างล่าสุดการทดสอบการเทสรถที่มิซาโน่ในวันจันทร์ก่อนหน้านู้นที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีนักแข่งหลายคนนะครับได้ทดสอบทดลองกันไปในตรงนั้นนะฮะแล้วก็ได้ข้อมูลแล้วทีนี้นะครับก็จะมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับใน ในปลายปลายปีนี้ก็คือเป็นการแข่งขันสนามสุดท้ายในวาเลนเซียในสเปน จะเก็บข้อมูลตรงนี้นะฮะแต่นะครับเขาจะมีการคล้ายๆว่าเหมือนเจอกันครึ่งทาง ก็คือ จะ มีการทดสอบเก็บข้อมูลครั้งสุดท้ายจริงๆในวาเลนเซียช่วงประมาณสัก กลางเดือนพฤศจิกายนนะฮะหลังจากนั้น ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ในช่วงต้นๆเนี่ยจะเอามาใช้ เอามาติดตั้งเอามาใช้กันซึ่งนะครับ มันไม่ใช่เป็นการ เหมือนเหมือนคร่าวๆนะมันรายละเอียดอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทีหลังนะครับผมไม่มั่นใจเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันไปแต่เบื้องต้นเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นการคุยโต้ตอบเหมือนกับ Formula วันนะ ถ้าใครได้ดู เอฟ วัน เราจะได้เห็นนะว่าบางที นักแข่งก็ถามทีมช่างอ่ะ เออถามวิศวกรของตัวเองถามทีมงานของตัวเองว่าเออช่วยดูเบรกเบรกหน้าข้างซ้ายให้หน่อยดีทำไมมันถึงแบบยังไงแล้วมันถึงไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกไป ทางทีมงานก็จะแจ้งไปหรือบางทีทีมงานก็จะติดต่อไปหานักแข่งเอง ว่าเนี่ยลองเอ่อเบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะคือยางมันจะไม่ไหวแล้วยางข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวอีกอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะมีแผนมีอะไรตอบโต้กันคือซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปแบบนั้นใช่ไหมนะฮะแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ละฮะ ก็คือเบื้องต้นเขาจะเอามาแบบนี้เขาจะเอามาให้เฉพาะ Race Direction หรือว่ากรรมการในสนามหรือเราจะเป็นสจ๊วตเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่จะเรียกกันไปเนี่ยเป็นคนที่คุยกับนักแข่งได้เท่านั้นนักแข่งก็จะรอฟังอย่างเดียวเท่านั้นเอง ถ้าออกมาแบบนี้ทุกคนว่าดีไหม อืมมันมันมันก็โอเคผมผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ แบบว่าเฮ้ยมันจะแบบว่ามาทีเดียวก็จัดเต็มเหมือนฟอร์มูล่าวันเลยหรือตอนแรกผมก็ยอมรับนะว่าแอบกังวลแทนนักแข่งอยู่นะว่ามันจะเป็นไปยังไงนะครับก็เหมือนประมาณว่าถ้าต้องมีเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะฮะเขาเขาถึงจะส่งไป ไม่ใช่ว่า จะพร่ำเพรื่อจะอะไรต่างๆนะฮะอันนี้มันไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับทีมมันเป็นเกี่ยวกับ ทางกรรมการในสนามยกตัวอย่างนะอย่างเช่นว่ามีการ อุบัติเหตุนะครับในโค้ง sector ที่สามโค้งที่สิบสองอะไรเงี้ยสมมุตินะเนี่ยก็จะแจ้งไป หรือว่า ตอนนี้ใน sector ที่สองรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าสนามหนึ่งเนี่ยมันกว้างมันใหญ่นะฮะทุกคนก็อาจจะบอกบอกได้ หรือยังไงก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นที่มันเป็นเหตุฉุกเฉินนะฮะที่เขามองว่านักแข่งจะต้องรู้จะต้องทราบเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าถึงจะส่งข้อความตรงนั้นไปนักแข่งเองก็จะมีหน้าที่แค่ได้รับฟังได้อะไรนะครับ ส่วนนะครับเขาจะทำให้มันตอบโต้ได้หรือว่าเป็นให้มันใกล้เคียงฟอร์มูล่าวันที่สุดเนี่ย ตอนแรกยังเป็นไปแบบนั้นไม่ได้ฮะแต่อนาคตเขาจะพยายามทำให้ได้ว่าอย่างนั้นเพราะว่าแน่นอนนะครับว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนเหมือนเหรียญสองด้านนะเนาะ มันมีด้านหนึ่งที่ทางผู้จัดเขาอาจจะมองว่ามันก็น่าจะมีความปลอดภัยนะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอาจจะ save อาจจะอะไรได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแม้นักแข่งในอีกมุมหนึ่งจะมองว่าเฮ้ยมันรบกวนว่า ความเร็วทางตรงนั่งสามร้อยกว่าอย่างนี้อยู่ๆจะให้มาฟังมานู่นมานี่อะไรต่างๆนะฮะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนเหมือนเหมือนสองด้านนะครับมี ได้ก็มีเสียนะครับอาจจะได้ตรงนี้แต่เสียตรงนู้นไปแต่เขาก็มาเจอกันครึ่งทางอะไรอย่างนี้ไงนะคือรู้สึกว่าเหมือนจะมีแค่คนเดียวแหละครับที่เขารู้สึกเห็นด้วยกับ ตรงนี้นะครับของไอ้เจ้าอุปกรณ์วิทยุสื่อสารเนี่ยอยากให้เอามาใช้เร็วๆนั่นก็คือ อาร์ เอส เอส ปาการโร นักแข่งหมายเลขสี่สิบเอ็ดของอาพิเลียผู้ซึ่งกำลังจะ retire ไปแล้วนะครับใน ปลายฤดูกาลนี้เนี่ย เขาก็เห็นเห็นด้วยแล้วส่วนคนอื่นๆเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะฟรานเชสโกบัญญาญาเนี่ยอาจจะออกตัวแรงกับใครเพื่อนเลยนะว่าโอ้ผมยอมโดนปรับทุกสัปดาห์เลยดีกว่าผมไม่เอาแบบนี้ว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ดูเหมือนสิ่งที่นักแข่งก็เห็นตรงกัน ก็คือเสียงมันดัง ครับเสียงเสียงเสียงมันดังคือถ้าใครได้ไปดูการแข่งขันในสนามเนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะฮะว่าเสียงดังมากครับอันนี้ขนาดว่าวิ่งมาคันเดียวเนี่ยผมนึกว่าเฮลิคอปเตอร์ฮะเสียงรถแข่ง MotoGP นะเขาวิ่งมาคันเดียวเนี่ยแล้วตอนแข่งขันเนี่ยก็ต้องวิ่งไปพร้อมกันยี่สิบสอง ยี่สิบสามคันขึ้นไปเนี่ยเสียงมันดังมากนักแข่งก็เลยบอกว่า มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ นะ คือไม่รู้ว่าทีมงานทีมช่างก็สื่อสารอะไรนะครับ มันมันมันลำบากตรงนั้นเพราะว่าเสียงเสียงเครื่องยนต์ดังมากๆว่าอย่างนั้นนะฮะ เอานะครับนี่ก็คือเป็น สิ่งที่เรียกว่าเขาสื่อสารกันออกมานะฮะกับแนวโน้มกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นผมเองนะครับส่วนตัวนี่ผมผมยังมองว่ามันจะต้องเก็บรายละเอียดกันไปอีกเยอะนะ อันนี้มันมันเป็นเป็นแพลนออกมาคร่าวๆนะครับว่าเขาจะใช้นะครับในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาจะจะนำร่องมาในในแบบนี้เนี่ยแน่นอนแหละฮะว่ามันคงจะต้องเจอปัญหาอยู่แล้วล่ะ นะครับไม่มีอะไรที่พอทำมาปุ๊บไม่เจอหรอก เพียงแต่ว่าพอเจอเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องหาวิธีหาทางในการที่จะปรับปรุงในการที่จะแก้ไขคือเรื่องของเทคโนโลยีมัน มันเป็นอะไรที่มันมันไม่ใช่ว่าอยู่กับที่นะทุกคนใช่ไหมฮะคือเวลาผ่านไปเทคโนโลยีมันก็จะพัฒนาตามไป สิ่งที่ทางผู้จัดจะต้องลงทุนมากยิ่งขึ้นก็คือ โอเคล่ะนะครับถ้าติดตั้งเนี่ยมันก็จะติดตั้งไปทั้งหมดเนี่ยยืนพื้นก็คือนักแข่ง full time ยี่สิบสอง คนใช่ไหมถ้าบางสนามก็อาจจะมี wild card มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับอาจจะมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยก็จะต้องอย่างน้อยนะจะต้องมีประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบหก อัน มาติดตั้ง อ่าแล้วการติดตั้งมันจะเป็นแบบไหนเรายังไม่ทราบนะครับว่ารูปแบบไหนอย่างไรกันบ้างแต่มันจะไม่ใช่ระบบของ Formula วัน นะครับจะจะไม่จะจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ เห็นนักแข่งก็บอกว่าเปโดรก็มองว่ามัน มันอันตรายตรงที่ว่าเวลาที่เอ่อ เกิดเหตุล้มอะไรลงไปเนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมันจะส่งความสั่นมาตรงเนี้ยตรงตรงข้างๆหูเนี่ย คือความหมายของเปโดรประมาณว่าเอ่อมันอาจจะไปทำให้แบบว่ามันไปเบียดไปอะไรกับกระดูกกับอะไรตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักแข่งเขากังวลคือในส่วนของ Formula วันเนี่ยมันหมวกกันน็อกมันก็จะเป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งทุกคนจะได้เห็นหมวก MotoGP กับหมวก เอฟ วัน มันมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะทุกคนเห็นไหมมันจะมีเอ่อ body ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์กับขับสี่ล้อมันมันไม่เหมือนกันแล้วของ เอฟ วัน ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆว่าเหมือน เหมือนเป็นท่อไม้จี้เข้าไปอย่างเงี้ย มันมันจะดูจะดูเอ่อดูดูง่ายกว่าแต่หมวกของหมวกของ MotoGP เนี่ย มันจะมีขนาดที่เล็กที่ฟิตไม่มันมันไม่เล็กไม่ได้ฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในส่วนของ เอฟ วัน เนี่ยเขาอาจจะมีอะไรที่แบบว่าป้องกันเยอะกว่าไง แต่ของ MotoGP มันจะต้องหมวกมันจะต้องไปต้านกับลมถ้าเกิดว่าไปทำหลวมๆเข้าเนี่ยมันก็โครงโครงโครงนี่กระดูกคอนี่เคลื่อนพอดีละถูกไหมฮะดังนั้นมันก็เลยยัดอะไรยากลำบากอยู่ในระดับหนึ่ง อันนี้ผมผม ผมไม่ไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ในในตรงนั้นหรอกหมายถึงว่าประสบการณ์ในเรื่องของไมค์ซึ่งผมก็นึกไม่ออกว่ามันจะเป็นไปยังไงนะฮะก็คือลักษณะที่เอามามามาวางไว้อย่างเงี้ยแต่ผมเคยหลายครั้งในเมื่อก่อนนะครับที่ผมพยายามเอาหูฟังหรือแม้กระทั่งเอาไมค์เนี่ย ไปยัดใส่หมวกกันน็อก คือตอนตอนที่ผมจะทำช่องมีอยู่หลายครั้งในในแรกๆเลยเนี่ยผมอยากจะคุยนะฮะคือผมไม่อยากจะไปขับรถแล้วมาอัดเสียงบันทึกเสียงทีหลังคุยทีหลังอย่างเงี้ย ทีนี้พอเรา ใช้แบบว่าไมค์ที่ว่าติดอยู่กับกล้องเลยอย่างเงี้ยนะฮะเป็นไมค์ติดกับ GoPro เลยอย่างเงี้ย พอลมมาเนี่ยมันกระแทกแล้วมันมันดังคือถ้าวิ่งประมาณยี่สิบสามสิบเนี่ยมันยังพอคุยรู้เรื่องอยู่ฮะแต่ถ้าวิ่งเป็นร้อยขึ้นเนี่ยโอ้โหแบบคือต่อให้ไมค์ดีขนาดไหนก็ตามมันอยู่ข้างนอกไงลมพัดผมก็เลยหาทางนะครับเอา GoPro อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเสียบไมค์เข้าไปแล้วยัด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 นะครับมาไว้ตรงเนี้ยโอ้โหนะฮะคือแค่เล็กๆเนี่ยก็หมวกมันฟิตไงหมวกมันฟิตครับ ปวดเลยฮะมันดันตรงนี้ไปหมดเลยเนี่ย ก็เลยยอมแพ้นะครับคือคือมันมันยุ่งยากเกินไป ดังนั้นก็จะมารอดูนะฮะว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ในตอนนี้นะฮะว่าเขาจะยัดเข้าไปในหมวกเนี่ย มันจะเล็กใหญ่ๆขนาดไหนนะฮะมันจะ สร้างความรำคาญหรือว่าอะไรนะครับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคือข้อดีผมไม่ปฏิเสธนะทุกคนนะข้อดีมันมีอยู่แล้วล่ะจะบอกว่ามันไม่ดีไม่ไม่ไม่ใช่นะครับก็มีเหตุมีอะไรออกมานะครับหรือว่ามีเรื่องฉุกเฉินมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แจ้งกันได้รวดเร็วทันใจนั่นแหละ นะครับอันนี้ก็คือข้อดีในส่วนของตรงนี้แต่ถ้าจะเป็นข้อเสียที่นักแข่งบอกว่าถ้าล้มถ้าพลาดพลั้งมามันจะดันกระดูกมันจะนู่นจะนี่นะครับมันจะรบกวนสมาธิมันจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นก็คือเป็นในส่วนหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยก็ก็อยากให้ให้ลองไปตามแผนนะไอ้เรื่องแผนก็เห็นด้วยนะครับลองลองลองดูนะ เอามาลองดูซะก่อนคือถ้าไม่ลองดูมันก็คงจะไม่รู้นะว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่ ผมหมายถึงว่า ให้ Race Direction เนี่ยส่งข้อความได้อย่างนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะแต่ถ้าจะมาให้ ตอนแรกใส่ปุ๊บแล้วคุยกันเหมือนกับฟอร์มูล่าวันเลยนะครับทีม pit ทีมอะไรบอกว่าเฮ้ยยางเป็นยังไงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้ถามคุยกันอย่างเงี้ยอันนี้ผมผมไม่เห็นด้วยนะส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าจะจะให้แค่กรรมการส่งมาให้เนี่ยโอเคเจอกันครึ่งทางก็ยังพอเข้าใจได้ในระดับหนึ่งอยู่นะแต่ที่ผู้จัดจะต้องลงทุนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณจะต้องมี spare ไว้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตัวให้เป็นอย่างต่ำ ในตรงนี้ อ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่านักแข่งเขาล้มเขาอะไรลงไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันพังแล้วเนี่ยมันเสียหายเนี่ยมันจะคิดว่าเป็นตัวหนึ่งจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ คุณจะต้องจ่ายตรงนั้นมากจะน้อยแค่ไหนยังไงผมผมไม่ทราบได้แล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวเจ้าที่ต้องใส่เข้าไปในหมวกกันน็อกนะ ในเมื่อมันเป็นวิทยุมันก็ต้องมีเสามีสัญญาณมีการเดินสายมีตัวรับตัวส่งสัญญาณอะไรต่างๆนะครับซึ่งนะครับเขาจะจัดการในรูปแบบไหนเราก็ต้องไปว่ากันอีกที เพราะว่าการแข่งขันมันจะมียืนพื้นในยี่สิบ ถึงยี่สิบสองสนามใช่ไหม แสดงว่า เขาจะต้องยกอุปกรณ์ไปติดตั้งตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสแล้วหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าจะต้องให้สนามติดตั้งไว้ถาวรเลยสนามไหนที่จัดหรือยังไงไม่ทราบได้นะฮะรายละเอียดเนี่ย มัน มันยังมีอีกเยอะนะผมว่าจริงๆ <laughs> ยังเยอะอยู่นะครับที่ว่าเอ่อมันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะแต่นี่ก็คือมันเป็นเป็น ความพยายามที่สังเกตเห็นว่าเหมือนเขาจะเอาให้ได้ครับเหมือนเขาอยากอยากจะทำให้มันได้เพราะว่าเขาเห็นเขาเห็นฟอร์มูล่าวันทำแล้วโอเคเข้าใจครับว่า เอฟ วัน มันสี่ล้อมันมันจะง่ายกว่าไงแต่อันนี้ถ้าพูดถึงความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยเขาเห็นความสำเร็จของ เอฟ วัน เวลาก็ตัดต่อออกมาเป็นคลิปเป็นช็อตหรือแม้กระทั่งเขาเอาไปลงไปเป็นซีรีส์ใน Netflix ในต่างๆเนี่ยใครหลายๆคนน่าจะเคยได้ดูใช่ไหมครับมันจะได้เห็นเออทำไมมีการคุยกันแบบนั้นแบบว่า behind the scene บางอย่างที่เราเออความคิดเห็นทำไมนักแข่งว่าแบบแบบนี้ทำไมวิศวกรว่าแบบนี้ทำไมหัวหน้าทีมเขากล่าวเขาวางแผนอะไรไปแบบนี้เนี่ยพอแข่งขันกันเสร็จปุ๊บแล้วมันมันออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่ามันน่าสนใจเลยทำให้เรตติ้งของ Formula One เนี่ยแบบว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือเรื่องของตรงนี้แหละนะฮะ MotoGP ในเมื่อจะเป็นเจ้าของเดียวกันแล้วในปีหน้าอย่างเต็มตัวเนี่ยนะครับก็เลยคงจะแบบว่าผลักดันเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้มันมีให้ได้นะทุกคนเอานะครับเป็นไปในแบบนี้เพื่อนๆมองว่าอย่างไรบ้างฮะก็คือเห็นด้วยไหม อ่าจะมีย้ำนะครับจะมีการทดสอบรอบสุดท้ายในเอ่อในการแข่งขันสนามสุดท้ายที่วาเลนเซียในช่วงในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นปีหน้าจะเอามาลองใช้ บอกว่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลแต่ยังไม่ได้ระบุนะว่าตั้งแต่สนามไหนสนามแรกเลยหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วก็จะ ให้แค่เอ่อ Race Direction หรือว่ากรรมการเนี่ยส่งข้อความไปหานักแข่งนักแข่งฟังอย่างเดียวเท่านั้น เบื้องต้นคือประมาณนี้อ่านะครับคิดเห็นอย่างไรลองว่ากันมานะทุกคนย้ำนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันไปเอาได้ใน Facebook Fanpage Biker Man โพสต์ปักหมุดไว้ตรงนั้น YouTube ก็โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนนะทุกคนแล้วคืนนี้ค่อยมาเจอกับผมได้ตรงนี้ก็ฝนกำลังจะมาแล้วเพื่อนๆครับอยู่ตรงไหนก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลอะไรกันให้ดีนะครับอากาศเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำท่วมก็ยังคงวิกฤตในหลายพื้นที่เป็นห่วงใยทุกคนเสมอครับ